สวัสดีค่ะมันจะพามาทำเมนูแกงป่าปลาสวาย เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ จากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นใส่พริกแกงป่าประมาณ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนส่งกลิ่นหอมดีเลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ 500 ml ค่ะ ปรุงรสชาติตามต้องการนะคะ น้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อนชาค่ะ น้ำปลา 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรส 1 ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ รอให้น้ำแกงเดือดค่ะ จากนั้นใส่เนื้อปลาสวายลงไปประมาณ 500 กรัมค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ รอให้เขาสุกเองนะคะ แค่กดๆก็พอค่ะ รอให้เดือดอีกรอบค่ะ จากนั้นใส่มะเขือเปราะลงไปตามต้องการได้เลยนะคะ รอให้มะเขือสุกดีเลยค่ะ จากนั้นใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ พริกไทยอ่อนค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ชายซอยค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบค่ะ ค่อยๆ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละนะคะ สุดท้ายเลยค่ะ ใบกะเพราค่ะ ใส่ลงไปได้ตามชอบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงป่าปลาสวาย ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ